ไปเบิงเรื่องของการแสดงความยินดีกับชาวร้อยเอ็ดครับเพิ่นไปคว้าเหรียญจากซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่สำคัญคือเชิดชูเกียรติและแห่รอบเมืองร้อยเอ็ดไปเบิ่งบรรยากาศนี้กันครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีการร่วมพลังความภาคภูมิใจเชิดชูเกียรติคณะนักกีฬาทีมชาติไทยชาวร้อยเอ็ดที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศในเวทีระดับนานาชาติได้รับเหรียญจากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และการแข่งขันกีฬาเอเชียนยูสเกมครั้งที่ สาม ซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมให้การต้อนรับถึงมีการจัดขบวนต้อนรับนักกีฬานะครับอย่างที่บอกไปเริ่มต้นที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดยิ่งใหญ่แบบนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษามากกันหลายครับจากนั้นก็แห่รอบเมืองร้อยเอ็ดนะครับไปย่องกันนะครับชื่นชมกันในความสำเร็จเทื่อนี้โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยโดยเป็นตัวแทนจากชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้ครับจำนวนเก้าคนได้สร้างผลงานสุดประทับใจเพิ่นเอาเหรียญรางวัลกลับบ้านสิบเหรียญด้วยกันเป็นเหรียญทองห้าเหรียญเหรียญเงินสองเหรียญเหรียญทองแดงอีกสองเหรียญครับคณะการแข่งขันกีฬาเอเชียนยูสเกมเทื่อที่สามนี้ก็มีตัวแทนชาวร้อยเอ็ดเป็นนักกีฬาอีกหนึ่งคนครับคว้าเหรียญรางวัลกลับมาคือกันครับได้เหรียญเงิน เป็นตะย่องอีหลีครับส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดมีผลงานเหรียญร่วมกันทั้งเบิดสิบเอ็ดเหรียญอย่างที่บอกไป ต้อนรับกันแล้วเอาขึ้นรถแห่แห่อ้อมตัวเมืองร้อยเอ็ดครับ